เริ่มแต่ที่มาพญาแถน
ครับ
พญาแถนนี่เพิ่นว่าเป็นหัวหน้าเทวดา เป็นแถน แถนนี่คือหัวหน้าเทวดาซั่น ที่แรกนี่อยู่ในเมืองนั่นนี่ มีท้าวกำพร้าอยู่ผู้หนึ่ง เป็นคนที่เว้าม่วน ไปขอ กำพร้าบ่มีพ่อบ่มีแม่ ไปขอคนในเมืองนี่ ขออิหยังผู้ใดก็ให้ เว้าม่วนหลาย เว้าดีหลาย เขาเอาให้หมดเหลือตนว่าซั่นนะ ให้คักให้แน่หลายจนบ่มีแนวสิให้ เกิดความเดือดร้อนไปฮอดเจ้าเมืองซั่นตั๊วบาดนี้ เจ้าเมืองก็เฒ่าจนว่าแล้วล่ะ ก็เลยเอาจั่งซี้ซะว่าซั่น กำพร้าว่าซั่น ให้มึงไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนากินเอาซะว่าซั่น อย่าสิมาขออันไทบ้านคักแน่ปานนี้หลาย ไทบ้านเขาเดือดร้อนว่าซั่น เขาบ่มีอิหยังสิให้แล้วว่าซั่น
บักกำพร้าบ่มีพ่อมีแม่
บ่มีพ่อบ่มีแม่ ก็เลยให้นา ให้ที่นาไปหลายเติบแล้วไป แต่ว่าให้อยู่ติดป่า อยู่ติดป่าติดภูบาดทีนี้ กำพร้าก็เลยไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซั่นตั๊วบาดทีนี้ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดอันใดก็สัตว์ป่าทั้งหลายก็มากินมาเหยียบมาหยังหมด บ่ได้แล้วผลผลิต ฮอดหน้าฝนก็ใส่ไซใส่หยังไว้บาดนี้ ก็มีแนวมาลักกินหมด ห่าลางเทื่อก็เหลือแต่หัว ห่าลางเทื่อก็เหลือแต่หาง พวกปลา พวกกุ้ง พวกปู พวกหยังเหลือแต่ซากนะ
แม่นหยังลัก แม่นหยังลักกิน
เทิงสัตว์ป่า เทิงผี เทิงหยังล่ะ
ผีกองกอยบ่
ผีกองกอย
บ่อึดแล้วแนวสิมาลักกินนะ <laughs> บาดทีนี้นึ่งข้าวไว้ว่าซั่นว่า นึ่งข้าวไว้บาดทีนี้
น่าติดตามแน่เวลาครูเป็ดเล่าเรื่องนี่
แม่พญาผี ผีแม่หม้ายว่าซั่นว่า เป็นพญาผี
เป็นพญาผีเลยบ่
เจ้าป่าเจ้าเขาอยู่หั่นละว่าซั่นว่า มาลักกินข้าวท้าวกำพร้าบาดทีนี้ กำพร้ามาเห็นบาดทีนี้ เลยจับเอาซั่นตั๊วบาดทีนี้ จับสิฆ่าบาดทีนี้ ว่ามันลักกินข้าว
จับฆ่าเลยบ่ครับ
เฮ้ย สิฆ่าผีเลยเหรอ
ฆ่าหยัง
ฆ่าผี
ว่าฆ่าของ
โอ้ย จับฆ่าเมียพญาผีบาดทีนี้ ก็เลยว่าขอชีวิตซะว่าซั่นว่า อย่าสิฆ่าเถาะว่าซั่นว่า มีอิหยังเดือดร้อนเดี๋ยวแม่สิถ่าซอยว่าซั่นว่า ก็เลยเว้าเรื่องความมันยากเจ้าของให้ฟังบาดทีนี้ ว่าสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ลงมากินพืชผลทางการเกษตรเสียหายหมดว่าซั่นว่า ใส่ปูใส่ปลาไว้ก็มีแนวมาลักกินหมดว่าซั่น
หาผู้สาวไปรับเด้
ผีแม่หม้ายก็เลย
สาวใกล้
สาวไหมให้ ไหมแม่หมอย หมอยแม่หม้ายนั่นล่ะ
หมอยแม่หม้าย
เออ สาวไหมให้ว่าซั่นว่า
บ่แม่นหมอย ไหมแม่หมอย หมอยแม่หม้าย บ่แม่นไหมแม่หมอย เออ เออ
เป็นไหมแม่หมอย
ไหมอันนี้เป็นไหมวิเศษ นะ ไปดักอีหยังก็ได้ว่าซั่นว่า
หลายบ่
โอ้ยก็สิสาวให้หลายเติบตัวหือ
จักเส้น คือสิยาวแท้
ก็ได้หมดไหม
มันคือสิยาวแท้
โอ้ ก็ไหมผี
ผีไผ โอ้ โอ้ โอ้
เออ สาวให้ไปดักบาดทีนี้ เออ ก็เลยเอาไปดักไว้บาดทีนี้ ไปดักไว้หมดอ้อมที่เจ้าของไว้ซั่นตั๊วบาดทีนี้ ผีน้อยก็มาติดบัดทีนี้ มันลักกินปลากินหยัง ก็มาติดปุ๊บ ไปฮอดก็เลยขอชีวิตไว้ ให้ไว้ชีวิตซะ สิเป็นข้ารับใช้อยู่นี่ ว่าซั่นว่า มีหยังก็สิซอยหมดซุอย่าง ว่าซั่นว่า ก็เลยเอามาเลี้ยง เอาผีน้อยมาเลี้ยง
เอาผีน้อยมาเลี้ยง
เอามาแบ่ง เอาปลาเอาอิหยังแบ่งสู่อยู่สู่กินนั่นล่ะ อยู่นำกันกับผีน้อย บัดทีนี้จับได้ช้าง บัดทีนี้จับได้ช้าง ช้างก็เลยถอดงาให้ บัดทีนี้ งาก็แม่นงาวิเศษ งาช้าง บ่แม่นงาธรรมดา บัดทีนี้ ยามท้าวกำพร้านี่ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็สิกลับมายามมื้อแลง ก็สิมีแนวอยู่แนวกินเตรียมไว้ให้พร้อมหมดซุอย่าง เตรียมไว้ให้หมด ก็เลยกลับมาก็เลยมาจอบบัดทีนี้ จอบว่าผู้ใดออกมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินไว้ให้ว่าซั่นว่า
คือจั่งหอย
ก็เลยเห็น เห็นนางปทุมงาบัดทีนี้ เห็นนางปทุมงาออกมาแต่งาช้าง เป็นลูกช้าง เป็นลูกพญาช้าง
เออ ปทุมงา
ออกมาตั้งแต่งาช้างนั่นล่ะ มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินไว้ให้ ผู้งามซั่นตั๊วบัดทีนี้
ว่า
เฮ้ย ก็เลยแต่งกัน
สี่เลย
แหละ โอ้ย ก็จัดตั๊วเนาะ
สี่เลย
จ่งไว้เฮ็ดหยัง แต่ยังว่านิทานเนาะ จะเป็นมักกันไว้ให้
เออ
ได้กันเป็นผัวเป็นเมียอยู่นำกันซั่นตั๊วบาดทีนี้
เออ
เว้ย ผู้ใดเห็นเมียท้าวกำพร้าก็ว่างามคักงามแน่ซั่นตั๊วบาด
คือมักแท้อันนี้
ผู้ใดก็ซ่าว่างาม
ผู้ใดก็สุด
คัก พ่อพญาได้ยินซั่นตั๊วบาดทีนี้ เจ้าเมืองน่ะ ได้ยินก็มาซอมเบิ่งซั่นตั๊ว มาจอบเบิ่ง โอ้ งามอีหลี มักคักมักแน่บาดทีนี้ มักนางปทุมงา
โอ้ย
ตัดอะไร อีหยังวะ ขืนจะหักอื่น ขืนหักก็หักได้ หัก
แต่หักใจ
ไม่หลุดสุดจะหัก สารพัดตัดขาดประหลาดนัก แต่ตัดรักนี้ไม่ขาดประหลาดใจ
ประหลาดใจ เออ นี่แหละ
สุนทรภู่แล้วว่า
เออ นั่น สุนทรภู่
เออ เออ เอาว่าไว้เนาะ ตัดบ่ขาดว่าที่นี่ คิดนำห้องอยู่ ว่าซั่นว่า เฮ็ดจั่งใดค่อยสิได้เมีย
ผมยังจำบ่ได้เลยนะว่าซั่นนะ
บาดนี้ซั่น เออ
ตัดไม่ขาดประหลาดใจเนี่ย ผมจำกลอนนี้บ่ได้นะ
ท้าแข่งบัดที่นี่ ท้าแข่งเรือกับกำพร้าบัดที่นี่ ท้าแข่ง
กำพร้าผีน้อยเนี่ย
เออ ท้าแข่งเรือกันบัดที่นี่ ว่า ถ้าเกิดผู้ใดแข่งเรือแพ้นี่ ต้องเสียเมีย ว่าซั่นว่า เมียเจ้าของก็เฒ่าแล้วเนาะ บักกำพร้าจักสิเอาไปหยังแล้ว ว่าบ่ได้ ว่าซั่นว่า ถ้าเกิดบ่ยอมแข่งก็เสียเมียคือเก่า อ้าว บาดนี้นี่ บักกำพร้า
เดี๋ยวมันได้เป็นสาวส่ำน้อยวะ
เออ
อีกผู้หนึ่งอะ สาวส่ำน้อย ม.2 ม.3 เพิ่นมานี่บ่
เอ้ย ก็บ่รู้นำล่ะ เอ้า เมียผู้หนึ่ง สาวผู้หนึ่งเฒ่าแล้ว แข่งก็เสีย บ่แข่งก็เสีย
เออ
บักกำพร้าก็เลย
แข่งเลยเนาะ
แข่งซั่นตั๊วบาดทีนี้ เออ แข่งเรือกันกับพ่อพญาบาดทีนี้ พ่อพญาฟ้าวคักหลาย เรือก็เลยล่มตายซ้ำบาด
เอ้า ตาย
เลยล่มตาย ตายแล้วบาดทีนี้ โอ้ย ตายแล้วบ่แล้วติบาดทีนี้
เอ้า คือบ่แล้ว
อุ้ย บุญลาวหลายเนาะ จักลาวให้อีหยังมาแน่ ลาวมาซั่วบาดเฒ่าติบาดทีนี้
<laughs> ตายแล้ว
เลยบ่ได้ขึ้นสวรรค์บาดทีนี้ กลายเป็นหัวหน้าเทพารักษ์อยู่นำหมู่นั้น เป็นแถนว่าซั่นว่า ตายไปเกิดเป็นแถน บุญลาวหลายนะ ลาวเลยตายไปเกิดเป็นแถน
พญาแถนนี่บ่
แม่น เป็นพญาแถนนี่ล่ะ ตายไปไปเกิดเป็นแถน ก็ยังบ่แล้วอีกเด้ ก็ไปเอิ้นสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ป่าสัตว์หยังนี่ มา พวกผีสางนี่มา สิเอาเมียบักกำพร้านี่มาเป็นเมียเจ้าของให้ได้อีก
กำพร้าผีน้อยน่ะ
ตายไปแล้วยังบ่แล้ว สิเอาเมียเขาไปเป็นเมียเจ้าของอีก ตายแล้วน่ะ บัดทีนี้ก็เลยเอิ้นผีมาประชุม ผีน้อยก็มาประชุมนำซั่นตั๊วบัดทีนี้
มีผีใหญ่บ่
บ่ เป็นผีน้อยนั่น ลูกกันกำพร้านะ ที่กำพร้าเอาไปเลี้ยงไว้นะ ท้าวผีน้อยก็มาประชุมนำซั่นตั๊วบัดทีนี้ พญาแถนเอิ้นประชุม ก็เลยว่า เอาจั่งซี้ว่าซั่น
จั่งใด
ให้บ่างลั่วนี่ บ่างลั่วนี่
โอ้ ฮอดบ่างลั่วแล้ว
เอิ้นชื่อผู้ใดนี่ ผู้นั้นต้องตายว่าซั่นว่า เอิ้นชื่อปุ๊บนี่ตายเลย วิญญาณออกจากร่างเลยว่าซั่นว่า บ่างลั่ว
บ่างใหญ่ บ่างใหญ่
บ่างใหญ่เนี่ย
บ่างนี่แหละ บ่างนี่แหละ
พอแต่ว่าจั่งซั่นแล้ว ผีน้อยก็เลยว่า ข้าน้อยก็สิอาสาไปนำบ่างลั่วว่าซั่นว่า สิไปซอยบ่างลั่วนำว่าซั่นว่า ไปฮอดบัดทีนี้ ไอ้กำพร้ากำลังสิย่างกายมาบัดทีนี้ ไปลัดทางไว้ละ ผีน้อยนี่ก็เลยตั๋วซั่นตั๊วบัดทีนี้ ว่า ตั๋วบ่างลั่ว ไสมันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ อันที่ว่าสิเอิ้นชื่อผู้ใดผู้นั้นต้องตาย วิญญาณออกจากร่างนี่ เฮ็ดให้เบิ่งแหน่นะว่าซั่นว่า บ่างลั่วก็เลยอ้าปากว่าซั่น อ้าปากให้เบิ่งว่าซั่น เนี่ยลิ้นเนี่ย มึงเห็นลิ้นบ่ว่าซั่นว่า ลิ้นตัวนี้ล่ะมันสิสั่นว่าซั่น พอได้สั่นปุ๊บวิญญาณก็สิออกจากร่างตายเลยว่าซั่นว่า พอแต่ว่าจั่งซั่นท้าวผีน้อยก็เลยดึงลิ้นบ่างลั่วออกมาตัดปั๊บว่าซั่นว่า ลิ้นบ่างลั่วก็เลยขาด ก็เลยเว้าบ่ได้ ได้แต่ไห้ เจ็บหลายเสียใจหลาย ลิ้นถูกตัด ไห้แงกแงก
แงก เออ หรือบ่างลั่วฮ้อง
แงกแงกแงกอยู่ คือเด็กน้อยไห้อยู่บ่เซาว่าซั่นว่า บ่างลั่วตั้งแต่พุ้นมา
ถูกตัดลิ้น
ท้าวผีน้อยก็เลยบ่ตาย ก็เลยได้อยู่นำกันกับนางปทุมงามาแต่พุ้น พญาแถนก็เลยได้เป็นแถนอยู่จั่งซั้นละ อันนี้คือที่มาของพญาแถน บัดทีนี้เว้าเรื่องท้าวคันคากบัดทีนี้
ต่อ มันต้องต่อละ
ต่อมาอีกเป็นที่มาของประเพณีบุญบั้งไฟบัด พญาคันคากนี่ เดิมเจ้าเมืองนี่ละ เจ้าเมืองจักเมืองใดบ่รู้ละ ลืมชื่อเมืองละ
เอ้า อยู่นำกันกับเมีย เมืองกัสสปะตั๊ว
อยู่นำกันกับเมียมา
เมืองกัสสปะแม่นบ่
จักว่าจักปีแล้ว มีสนมจักว่าจักคน
ก็บ่มีลูก
จักเทื่อ บ่มีลูก
เฮ้ย มันชีวิตผมบ่แม่นนี่
เฮ้ย ก็จักแล้วอันนั้น ก็เลยไปขอ ขอพรกับเทวดา ขอให้ผู้มีบุญญาธิการมาเกิดนำแหน่ ว่าซั่นว่า หัวหน้าเทวดาอีกคือเก่าละนั่นก็ได้
ไผ
เออ เป็นหัวหน้าเทวดา
องค์อินทร์เหรอ
ฟ้าพุ้นล่ะ บ่แม่นพระอินทร์ดอก
บ่
เออ เป็นหัวหน้าหมวด
<laughs> บ่แม่น ผอ. บ่ เอ้ย
เอ้ย ก็เลยลงมาเกิดเอง
กะไป
ทีนี้มาเกิดจั่งใดล่ะ เป็นนั่นโรค เป็นปุ่มเป็นป่ำเต็มคือขี้คันคากบาดทีนี้
พญา
พ่อก็เลยเอิ้นพญาคันคาก ท้าวคันคาก
กินดอกไม้เด้อ
เป็นปุ่มเป็นเต็มโต
มึงเล่นแต่กูเด้อ
ผู้ฮ้ายคือขี้คันคาก ก็เลยบ่มีผู้ใดไปสุงสิงนำ ท้าวคันคากนี่ ก็เลยไปสื่อสารกับสัตว์ อยู่กับสัตว์ สื่อสารกับสัตว์ได้หมดแต่น้อยจนใหญ่มา อยู่แต่กับสัตว์เลี้ยง บัดทีนี้ใหญ่เป็นบ่าว ก็อยากได้เมียซั่นตั๊ว ฮอร์โมนกำลังพลุ่งพล่านนะ อยากได้เมีย บัดทีนี้ก็เลยไปขอพ่อ พ่อ
สีอย่างเดียว
ไปขอเมียให้แหน่ ว่าซั่นว่า พ่อก็เลยบอกลูกไปตรงๆ เลย โอ้ย ท้าว ซั่นว่า โตผู้ฮ้ายปานนี้ ลูกสาวเมืองใดจั่งค่อยสิมาเป็นเมียโต พ่อก็อยากอายไปขอให้ตั๊ว ว่าซั่น โอ้ย ความน้อยอกน้อยใจเนาะ ก็นั่งไห้แหล้ว แต่เจ้า พ่อเจ้าบ่ไปแต่งเมียให้ เจ้าสิไห้บ่
บ่แล้ว ผมไปแต่งเอาเอง
เอ้ย อันท้าวคันคากก็ไห้ซั่นตั๊ว บาดนี้นี่ไห้ ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้ผู้ข้า
ผมแต่งเอาเองอีหลีแหละ
รูปโฉมงดงาม ว่าซั่นว่า ด้วยที่เป็นหัวหน้าเทวดา มีบุญญาธิการมาแต่ก่อน พอแต่ตั้งจิตอธิษฐานจั่งซั่น ปุ่มก็เลยหลุดออก ว่าซั่นว่า กลายเป็นหนุ่มรูปงามเลยบาดทีนี้ พ่อก็เลยเห็นลูกเป็นจั่งซั่น ก็เลยไปขอสาวให้ซั่นตั๊วบาดทีนี้ แต่งมาบาดทีนี้ พ่อก็เฒ่าคักแล้วเนาะ ซั่วสิมีลูก เฒ่าหอมตายคือว่าแหละนะ
โอ้ย ยังบ่หอม หอมแปลว่าอะไร หอมแปลว่าใกล้แล้วเหรอ
เออ เฒ่าใกล้สิตายแล้วล่ะ
แต่หอม
ทีนี้ก็เลยยกเมืองให้ลูกปกครองบาดทีนี้ ลูกก็เลยปกครองด้วยทศพิธราชธรรม เพิ่นว่า ปกครองผู้คนอยู่ในเมืองก็อยู่เย็นเป็นสุข จากเคยบูชาบวงสรวงเทวดาก็เซาซั่นตั๊วบาดทีนี้ ท้าวคันคากนี่ปกครองคักหลาย ปกครองดีหลายนะ
คันคากเลยวะ
ท้าวคันคาก จากท้าวคันคากเป็นพญาคันคากบาดทีนี้ เพราะว่ายกให้เป็นเจ้าเมืองแล้วเด้
เป็นพญา โอ้ย เป็นเจ้าเมืองอะ เป็นพญาละ
เป็นพ่อพญาแล้วบาดทีนี้
ไงต่อ
ปกครองด้วยทศพิธราชธรรมเนาะ ผู้คนชาวเมืองอยู่เย็นเป็นสุข ก็เลยบ่บูชาเทวดาซั่นตั๊วบาดทีนี้ เซาบูชาเทวดา พญาแถนนี่ก็เครียดซั่นตั๊วบาด
พญาแถนนี่เทิงเมืองแมนน่ะ
พญาแถนนี่มีหน้าที่ไปบอกพญานาค ให้พญานาคนี่ปล่อยฝนมายังโลกมนุษย์ พญาแถนเลยบ่ไปบอกบาดทีนี้ เพราะว่าคนบ่บูชาแล้วเด้ เลยบ่ไปบอกบาดทีนี้ พญาคันคากก็เลยไปหาพญาแถน พญาแถนก็บ่ยอมปล่อยคือเก่า ว่าคนบ่บูชาเจ้าของแล้ว เฮ็ดสงครามกันซั่นตั๊วบาด
กับบักใด กับบักใด
ต่อสู้กันแล้ว
บักใด
ตำนานนี้มาจากนี่บ่
ต่อสู้กันบาดทีนี้ พญาคันคากกับพญาแถน
เออ นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
น้ำกับเมืองไอ้
บัดทีนี้พญาคันคากก็เลยส่งปลวก บาดทีนี้ส่งปลวกต่อกันขึ้นไป ต่อกันขึ้นไป
ต่อกันขึ้นไป
ไปกัดเสื้อเกราะของเทวดา ไปกัดด้ามดาบด้ามหอกของเทวดา บาดทีนี้เสื้อเกราะก็หลุดลุ่ยหมด อาวุธก็บ่มีด้ามใช้สู้รบก็บ่ได้ บาดทีนี้พวกธนูพวกอิหยังก็ถืกปลวกเจาะหมด ใช้ก็บ่ได้จักอย่าง
นี่แหละ
พอแต่สิมารบแม่มิ้มแม่ผึ้ง พญาคันคากก็ส่งไปตอดหมด บาดทีนี้ พญาแถนก็เลยยอมแพ้บาด พญาแถนเลยยอมแพ้ พระอินทร์ก็เลยมาบาดทีนี้ พระอินทร์ก็เลยรู้เรื่อง พระอินทร์ก็เลยมาตัดสินให้ว่าเป็นหยังค่อยต้องรบกันว่าซั่น พญาคันคากก็เลยว่าพญาแถนนี่บ่ไปบอกพญานาคให้ส่งฝนมาโลกมนุษย์ว่าซั่น พญาแถนก็เลยแก้ตัวนะ เว้าง่ายๆ ข้อยลืมแหม
มันส่งต่อกันคือโรงเรียนเฮานี่บ่
เฮ็ดจั่งใดล่ะ ข้อยลืมเนาะ
มันคือโรงเรียนเฮานี่บ่ บักนี่บ่บอกบักนี่ บักนี่ต่อไปบ่ได้นี่บ่
เฮ็ดจั่งใดแล้ว ข้อยลืมเนาะ ยังมาลืม
อันนี้วิดีโอ
ลืม ข้อยก็บ่ได้ไปบอกแล้ว พญานาคก็บ่ได้ปล่อยฝนมาแล้ว ก็เลยเกิดข้อตกลงกันตั้งแต่มื้อนั้นมาว่า ฮอดหน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ ให้เมืองมนุษย์นี่จุดบั้งไฟขึ้นไปบวงสรวงพญาแถนว่าซั่นว่า ส่งสัญญาณบอกว่าฮอดหน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเด้อว่าซั่น ให้พญาแถนไปบอกพญานาคส่งฝนมายังโลกมนุษย์ว่าซั่น ก็เลยเป็นที่มาของบุญบั้งไฟมาตั้งแต่มื้อนั้น จบแล้วเด้
จบแล้ว
ตำนานบุญบั้งไฟ บัดทีนี้แห่บั้งไฟเป็นหยังคือจั่งมีผาแดงนางไอ่
เอาต่อตัวนะ
ลาวอยู่เมืองหยังหือ หนองหานบ่
เมืองกาสี
ชื่อเมืองกาสีนี่ หนองหาน
มีคนรูปหล่อ
ผมจื่อบ่ได้ดอกว่าชื่อเมืองหยัง
เอาว่าให้มันต่อตัวนะ
เจ้าเมืองอันที่อยู่หนองหาน ลาวอยากให้ลูกลาวแต่งงาน ลูกลาวใหญ่เป็นสาวแล้วว่าซั่นว่า อยากให้ลูกลาวแต่งงานว่าซั่น ลาวก็เลยประกาศไปว่าเฮ็ดบั้งไฟมาแข่งกัน บั้งไฟผู้ใดขึ้นโดนกว่าหมู่ จะให้แต่งงานกับลูกสาวเจ้าของ ผาแดงนี่ก็เลยเข้าไปร่วมนำบัดทีนี้ ไปชิงลูกสาวเจ้าเมืองอันอยู่หนองหาน ไปฮอดนางไอ่นี่ ก็ย่างมาส่องหน้าต่างว่าซั่นว่า ผาแดงก็ย่างเข้าเมืองพอดีว่าซั่นว่า เหลียวไปเห็นกันก็มักซั่นตั๊วบาดทีนี้ นางไอ่ก็มักผาแดง ผาแดงก็มักนางไอ่ซั่นตั๊ว
เมืองกาสีบ่
ก็จักชื่ออยู่เมืองหยังละ จื่อบ่ได้
เออ เมืองกาสีแหละ
กาสีก็กาสี บัดทีนี้พังคีนี่ พังคีเป็นลูกพญานาคศรีสุทโธ
เออ
ครับ
ปลอมตัวเป็นกระฮอกดอนขึ้นมาบัดทีนี้ กระฮอกสีขาวปลอมตัวเป็นกระฮอกดอนขึ้นมา มาเห็นนางไอ่ผู้งามหลาย มักซั่นตั๊วบัดทีนี้ มักนางไอ่ก็เลยเต้นไปเต้นมา
ผู้ใดผู้งามก็มักเบิดละ เออ
มักคนงามเหรอเนาะ ผู้ใดมักคนผู้
เบสมักคนผู้งามบ่ เออ นั่นแหละ
มัก เออ ไอ่พร้อมครับ
บัดทีนี้ฮอดมื้อแข่งบั้งไฟบัดทีนี้ บั้งไฟผู้ใดก็
โอ้ย เดี๋ยว
แตก
ฮอดมื้อแข่งกีฬาเลยบ่เบส ผู้ใดงามมื้อนี้
แข่งบั้งไฟก็เอาละ
โอ้
เออ บั้งไฟผู้ใดก็บ่ขึ้นจักคน บั้งไฟพ่อพญานี่ ขึ้นไปได้น้อยนึง พะรูเถียดนะ บ้านผมเอิ้นรูเถียดมันแตกนะ
รู้จักรูเถียดบ่
เออ
ปุ๊เหรอครับ
เออ
เถียด เถียด เถียด
ที่อัดไว้เทิงๆ ใต้มัน
บ่ รูเถียด เป็นยังไงนะ รูเถียดแล้วตอนนี้เนี่ย ไปทางไหนก็ได้ตอนนี้
บั้งไฟผาแดงบัดทีนี้ ละว่าแต่สิเก่ง
เออ
ไปจูดก็เพียงมันบ่ขึ้นเนาะ สู้คาฮ้านอยู่ 3 มื้อว่าซั่นว่า จักมันใช้มือสูตรใดก็ยังว่า สู้คาฮ้านอยู่ 3 มื้ออยู่หั่นล่ะ บ่ขึ้นจักเทื่อว่าซั่น บัดทีนี้พังคีก็มักนางไอ่เนาะ ก็โดดไปโดดมาซั่นตั๊วบัดทีนี้ นางไอ่ก็เลยว่า ให้จับมาแหน่ จับกระฮอกดอนตัวนั้นอยากได้หลาย จับมาให้แหน่ว่าซั่นว่า บัดทีนี้ผู้ใดสิจับก็จับบ่ได้จักเทื่อบาดทีนี้ เต้น
โอ้
อยู่หั่นแหล้ว
มันเต้นใส่ง่าไม้เห็นบ่
เออ เต้น
โอ้ย นี่ตำนานเลยเนี่ย
นางไอ่ก็เลยว่า จับมาให้ได้ บ่ว่าสิเป็นหรือตายว่าซั่น บาดทีนี้ เออ
พังคี
ก็เลยมีนายพราน เออ มีนายพรานที่มีอาวุธ
มีศร มีศร
เออ มีศรวิเศษนี่ล่ะ
ครับ
ก็เลยว่า จับตายเลยพังคีนี่ พังคีเต้นไปเต้นมายิงพังคีตายซั่นตั๊วบาดทีนี้ พอแต่ตายแล้วว่าจั่งใด๋วะ ให้เนื้อ ให้เนื้อนี่
ให้หอมโพฟุ้งอันเต็มเมือง เอ้ย เดี๋ยวอย่าพาเนี่ย
เออ ให้มันหอมเป็นตากินคักแน่นั่นล่ะ เออ แล้วบัดทีนี้ บ่ ให้ได้หลายปานใดบัดทีนี้
มันมีคำร้องอยู่
ให้ได้หลายปานใดบัด
ไอ้ปันได้ล้านโกดกือ เออ นี่กูจำได้อยู่
เออ ปันได้หลายคักละ
ล้านบ่พอ
เออ โกดก็ 10 ล้าน
เออ ให้
กือก็คือ 100 ล้าน
ปันได้ล้านโกดกือ
เออ
หันมันพื้อหูห้อง โอ้ย กูเด้ย ถามกูก่อนแน่
เอา มันปันได้หลายดอก
เออ ปันได้หลายน่ะ
เพราะแต่เนื้อกระรอกร่อนตัวน้อยๆ นะ
ปันกัน
มันเนื้อแผ่แฮงแผ่แฮงคว้าออกมาแฮงหลายคัก เอาไปปันกันหมด แต่ก่อนนั่น คนที่เป็นแม่หม้าย เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงกินผัว แม่นบ่ เออ เป็นแม่หม้ายนี่เขาสิรังเกียจ เขาก็เลยบ่เอาไปปันให้กินต่อไป เนี่ยกระฮอกดอนเนี่ย บ่ปันให้กิน ซุมอื่นก็ได้กินหมด ฮอดนางไอ่ก็ได้กิน บาดทีนี้ ก็เลยพญานาคศรีสุทโธนี่ก็ใจฮ้ายซั่นตั๊วบาดทีนี้ ว่าเขากินลูกเจ้าของ ก็สั่งลูกน้องหมดเลยบาดทีนี้ ผู้ใดที่มันกินลูกกูมันต้องตายให้หมด ว่าซั่นว่า ตกตายตกไปตามกัน ว่าซั่นว่า อันนั้น
มันคนละเรื่องเลยนะ
มันว่า
<laughs> ตายตกไปตามกันเนี่ย คนละเรื่อง
ต้องตายคือกันละ
เออ ตายอยู่
พญานาคก็ขึ้นมาซั่นตั๊วบาดทีนี้ ขึ้นมาเฮ็ดเมืองล่มลงซั่นตั๊วบาดทีนี้ คนก็ตายหมด
บาดาลตายไปเลย
เหลือเป็นดอนน้อยๆ แน่ๆ อยู่บ้านแม่หม้าย บ่จมนำหมู่ บ่ได้กิน
อ๋อ แม่หม้ายบ่ได้กินกระฮอก
เออ บ่ได้กินกระฮอกดอนนำเขา สุดท้ายบ่มีหมู่บ่มีหยัง เหลือแต่บ้านเจ้าของ ไปหาอิหยังกินก็บ่ได้ ก็ตรอมใจตายอยู่บ้านคือกัน แม่หม้ายก็ได้ซั่น
ตาย
ก็เลยเป็นดอนแม่หม้ายอยู่หั่นละ บัดทีนี้นางไอ่ บัดทีนี้ ผาแดงก็เลยไปฮับเอาบาด
เออ ขี่ม้าบ่
สิตายบ่ได้ดอก ว่าซั่นว่า ขี่ม้าบักสามเนาะ
เออ ขี่ม้าบักสามน่ะ นี่แหละ นี่แหละ
ม้าก็เป็นม้าวิเศษบัดนี้
ขี่ม้าบักสามนี่แหละ
มีอิทธิฤทธิ์หลายคือกันบัดนี้ ก็พานางไอ่พุ้นแล้ว เหาะขึ้นเทิงฟ้าพุ้นแล้ว ขี่เมฆหนีว่าซั่นแหละ พญานาคก็นำตั๊วบัด
เฮ้ย เนาะ ม้าบักสามอีหลี อันนี้ ช่วงสรุปเลย
นางไอ่กินนั่นเนี่ยกระฮอกดอนคือกัน หนีจังใดก็สิบ่หวิดบาดทีนี้ ม้าบักสามก็เลยโดด ทะยานโดดใส่เทือกเขาภูพาน หำมันก็เลยตำเนาะ ตำเขาภูพานกลายเป็นช่องเขาขาดว่าซั่น
บ่ มัน
สังเกตเบิ่ง เออ สังเกตเบิ่งอันแห่ผาแดงนางไอ่
เดี๋ยวๆ พ่อเปียน มันโดดเบิ่งเนี่ย
ใหญ่ๆ เด้
มันโดดลงอันหนองแวงอะ ขาดด้วยกัน นี่ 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 หม่องเนี่ย
เออ มันทะยานโดดนะ
มันโดดกลับ
พญานาคนะ
เนี่ย บ้านหนองแวงนาดานเนี่ย ก่อนจะไปบ้านหนองแวงเนี่ย เข้าใจปะ
หำก็ตำกันบ่พี่
เออ หำ ม้าบักสาม
นะ โดดหนีบ่หวิดเขาภูพาน หำ
เออ ตำ อันนี้ก็ภูพานกันเนี่ยนี่
เออ นั่นน่ะ
เออ
เอาขุดทำไมนี่ เอาไปโคตรมาขุด
เออ บัดทีนี้
เออ
นางไอ่ก็เลยตายบัดทีนี้
เออ
นางไอ่ก็ตาย ผาแดงก็ตายคือกัน พานางไอ่หนีนี่ เอ้า บ่ได้กินก็ตายนำเขาบัดทีนี้ผาแดง เออ
บ่ โอ้ย กินบ่
ตายไปเป็นผีบัดนี้ ตายไปแล้ว เอ้า ก็เลยบ่ยอมแล้วผาแดง เออ มันก็อิทธิฤทธิ์หลายคือกันว่าซั่นว่า
ก็บ่ยอมกันแหละ
ไปรวบรวมทหารที่ตายแล้วนี่เป็นผีคือกันนี่ มาไปสู้กับพญานาคอยู่เมืองบาดาลอีก ฮอด 3 เดือนก็บ่แล้วว่าซั่นว่า เว้ย ความก็ฮู้ฮอดพระอินทร์อยู่เทิงฟ้าพุ้นแล้วว่า
พระอินทร์อีกแล้ว
โอ้ย ลง
เพิ่นเป็น ผอ. บ่
ลงมาเจรจาแม่นนี่แหละ
ผอ. เลยเนาะ พระอินทร์เนี่ย นี่แหละ ผอ. พระอินทร์เนาะ
<laughs> เอ้า มาฮอดก็เลยว่า เอ้า เป็นหยังจึงค่อยต้องรบกันคักแน่ ว่าซั่นว่า
เออ
พญานาคก็เลยว่า มันฆ่าลูกข้อย ว่าซั่น
เออ
บัดทีนี้พระอินทร์ก็เลยเนรมิตให้ขึ้นจอคือจั่งเทเลทับบี้ เจ้าเคยเบิ่งบ่เทเลทับบี้แต่
โอ้ เคยเบิ่งอยู่ จำบ่ได้
<laughs> ก็เลยพระอินทร์ก็เลยเฮ็ดจอให้เบิ่ง ระลึกชาติก่อน อ๋อ บาดทีนี้ เป็น
แต่กี้สูเป็นจั่งซี้แล้วบ่
ชาติเก่านี่ นางไอ่เป็นลูกของเศรษฐี พังคีเนี่ย เป็นคนใช้ เป็นคนใช้ที่ขยันเฮ็ดการเฮ็ดงาน บ้างานทั่วไป
คนใช้หรือคนถูกใช้
เป็นคนถูกใช้ คนรับใช้ คนรับเฮ็ดนะ
เฮ้ย
ก็เลยพ่อนาง
คือจั่งเมียนี่แม่นบ่ คือผัว
เมียเป็นคนใช้ ผัวเป็น
เออ นั่นน่ะ คนใช้เป็นคนถูกใช้เด้อ ว่ามันถูก
พ่อนางไอ่นี่ก็เลยเห็นว่าเป็นคนขยันเฮ็ดการเฮ็ดงานดี ก็เลยยกลูกสาวให้ ยกลูกสาวให้ ทางพังคีนี่ก็บ่สนใจเมียแล้ว ฮอดนำเมียจักเทื่อ บ้าเฮ็ดแต่งานแต่หยังไป นางไอ่ก็ตรอมใจซั่นตั๊ว
ว่า
ตรอมใจว่าผัวบ่นอนนำเจ้าของ ผัวบ่สนใจ
ผัวบ่ซี้
เออ ก็เว้าง่ายๆ สิว่าจั่งซั่นล่ะ
เอ้ย
ทำไมเธอถึงตาย หันอี้ คือว่า
เฮียน
เออ นั่นล่ะ เอ้า บัดทีนี้ก็เลยแซงพระ เอ้ย แซงอันพังคีซั่นตั๊วบัดทีนี้ ชาตินี้
คือบักมันตายเป็นกระฮอกดอนนี่บ่
เออ พังคีที่เป็นกระฮอกดอนถูกยิงตายเนี่ย ชาตินี้สิผูกคอตายข้างง่าไม้ ชาติหน้าก็เลยสิให้ผัวเนี่ยตายข้างง่าไม้คือกัน
โอ้
ตำนาน
แม่น นั่นก็เลยเฮ็ดให้พังคีนี่ต้องมาตายข้างง่าไม้ เป็นกระฮอกตายอยู่เทิงง่าไม้
โอ้ คนละตำนานกับต้นจวงเนาะ
ย้อนว่าชาติก่อนนี่เฮ็ดให้นางไอ่นี่ตรอมใจตายอยู่เทิงง่าไม้คือกัน ผูกคอตายใส่
อ๋อ นี่ล่ะ
โอ้ ฟังตั้งโดน
ก็เลย นั่นแหละเป็นที่มาที่เขามีผาแดงนางไอ่ มีกระฮอกดอน มาแห่บุญบั้งไฟ
ฮอดพญาคันคาก
จบแล้ว เออ พญาคันคาก มีคันคากนำ เออ
เอ้า จบ จบแล้วบ่
เออ จบแล้ว จบแล้ว
เอ้า ก็จบเร็วแท้ เอ้า คือบ่มีอันขุนนางอั้วว่าหั่น
อุ้ย คนละเรื่องกันอันนั้นนะ
นึก
ว่าตายข้างง่าจวงเนาะ
เป็นดอกเลนเตนั่นติ
บ่ นั่นแหละ ไอ้ เขาลำว่าหยังก็ <laughs> ได้ข้างง่าจวงอะ
คนฟังเขาอยู่ช่วงบ่นะ มันว่าเว้าผิด